ตอนนี้กำลังสร้าง อย่ามองข้ามฉันนะ หากเจอใครที่ดีกว่า สัญญาได้ไหมจะอยู่ด้วยกัน ถึงมันจะ
ตอนนี้ผมอยู่บิ๊กซีใหญ่ลพบุรีแล้ว โอเคครับ ก็คอยเด็กๆมาเรียน เจอปื้มด้วย <laughs> ปื้มเคยมาเรียนกัน แล้วก็ ที่บ้านยังไง ไป บ้านลงไปชายทะเลกันก็ทิ้งตังไว้ให้สักก้อนนะครับ โน้ตจนแล้วครับ โอเคครับ ไม่มีโอ้โหเพลียเมา ไม่มีเวลาโกนหนวดอะไรเลย โอเคครับอาบน้ำสระผมอาบน้ำซักผ้าอะไรก็มาเลย โอเคครับเดี๋ยวคอยเด็กๆกันเดี๋ยวผมเปิดร้านเนี่ยอยู่บิ๊กซีใหญ่ลพบุรีครับ วันนี้เปิดร้านแล้วได้โต๊ะประจำแล้วเช็ดถูอย่างดี คอยเด็กๆครับก็ คนทางบิ๊กซีก็บอกเอาหายไปไหนมา ผมก็บอกไม่ค่อยได้ออกมาจริงๆนะ เพราะว่าต้องเตรียมตัวเปิดร้านอะไรอย่างเงี้ย โอเคครับ ก็เตรียมโปรเจกต์ไว้หลายโปรเจกต์เหมือนกัน นะครับ ก็ว่าถ้าเกิดสอนเสร็จผมว่าผมจะเขียน AI มาอยู่เป็นเพื่อนผมเขียนโปรแกรม AI โอเคครับเดี๋ยวมาดูการสอนการคอยเด็กๆนี่กี่โมงวะเนี่ย อาจจะอีก10 นาที 11 โมง โอเคครับขอบคุณบิ๊กซีใหญ่ลพบุรีให้ได้ยังสอนพิเศษครับเดี๋ยวมาดูงานเด็กๆกัน แม่ครับยังไม่มีเวลา โกนหนวดให้ครับแห้งอยู่ครับ เมากินเดี๋ยวเป็น power อะไร กินจนเก้งหัวทิ่มถังขยะอ้วกแตกพุ่งเป็นกอซิลล่า โอเคพอแล้วครับพักผ่อนพอแล้วพักผ่อนสุดๆจะเรียกสั่งงานทั้งวันนะครับ มีงานฉีดโมต้นแบบเพื่อไปหล่อเป็นเงินเป็นทองเป็นนาคเป็นสำริดนะครับหรือจะให้เป็นหน้าคุณยายนี้หน้าคุณยายผมนะ ก็ทำให้ได้นะครับแล้วก็ไปทำบล็อกหล่อโลหะได้ครับ อันนี้ พระพักตร์องค์หล่อเก้าครับ กล้องผมไม่ดี แล้วผมก็ทำตื้นไปด้วย อันนี้ก็ เป็นหลวงพ่อคูณ ก็ที่เอาไปแกะไม้นะครับ เพราะผมเอาทุกโปรแกรมโคกันได้หมดแล้ว แล้วก็ทำต้นแบบแหวนให้ได้ด้วย อันนี้แหวนหลวงพ่อกลวย เล็กมาก แหวนราหู แล้วก็ผมสามารถเอาภาพลงโลหะ ลงเหล็กได้ อันนี้ภาพวาดผมที่จำหน่ายในให้บูชาใน Lazada Shopee ผมยิงใส่โลหะ เป็นหลวงปู่ถมวัดเชิงท่า แล้วก็ พ่อหลวงรัชเก้าทรงเวป้า แล้วก็ หลวงพ่อคูณ แล้วก็งานฉีดโม หัวโขน เพื่อไปหล่อเป็นโลหะ หรือไม่หล่อโลหะผมก็ปิดทองคำแท้ให้ได้ เพชรนี้เป็นเพชรเกรดต่ำนะครับ แต่อยากได้เพชรเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านผมก็พาไปซื้อได้ แล้วไปคุมกันเอาเอง ถ้าเกิดหล่อทองแท้หรือหล่อทองคำขาวนี่คุมเอาเอง แล้วก็ติดเพชรแท้ ก็คุมเอาเองนะผมอาจจะมาติดบ้านคุณพอทำเสร็จ เพราะว่าผมมีหน้าที่ทำอย่างเดียว แล้วไม่เก่งด้วย <laughs> ถ้าหายไปผมก็ไม่มีตังค์ใช้ให้นะครับ ไงคุยกันได้ครับโน้ตไม่เก่งครับ จะเรียนสั่งงานโทรมานะครับเดี๋ยวคอยเด็กๆแล้ว มาเปิดร้านแล้ว เดี๋ยว ถ้าเปิดร้านที่บ้านก็คงจะมีอะไรมากกว่านี้ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูงานกันคอยเด็กๆอยู่ครับ ขอบคุณวิเศษเลยครับ หน้าคนนี่ออโต้ดูออโต้กับปั่นดู หน้าคน หน้าผาก นี่หน้าผากใช่ไหม หน้าผาก
หน้าปาก
ถึงคิ้วใช่ไหมช่องหนึ่งใช่ไหมหน้าผากถึงคิ้วช่องหนึ่งนี่หน้าผากถึงคิ้ว หน้าผากถึงคิ้ว ดูคิ้ว คิ้วถึงจมูก
หน้าปาก
คิ้วถึงจมูก คิ้วเนี่ยหน้าผากคิ้ว คิ้วถึงจมูก ช่องเท่ากันใช่ไหมช่องต้องเท่ากัน แล้วจมูกถึงคางช่องเท่ากัน เห็นไหม หน้าผากไหนลองจับหน้าผากตัวเองดิหน้าผาก หน้าผากตรงนี้จับ
หน้าปากหน้าผากเราใหญ่
หน้าผากหน้าผากเอ้ยอย่าหล่นหน้าผากคิ้ว หนึ่ง หน้าผากคิ้ว คิ้วถึงจมูกจมูกถึงคางสามช่องนี้เท่ากันหมดใช่ไหมเท่ากันไหมกระปัน เอาโตมานี่ใกล้ๆไหม หน้าผากถึงคิ้วคิ้วถึงจมูกจมูกถึงคางเท่ากันไหม เท่ากันจะตีเลยเท่ากันเนี่ยสามช่องเนี้ยเท่ากันเนี่ยก่อนเราจะวาดเราจะวาดอย่างนี้ก่อนเด็กๆเอาวาด เอาโตวาดไม่ต้องใหญ่ไม่ต้องใหญ่ วาดอย่างนี้สามช่องเท่ากันเพราะเราจะเริ่มหน้าคนคือสามช่อง รู้แล้วใช่ไหมเริ่มหน้าคนต้องเริ่มจากสามช่องใช่ไหม
ช่วยครับ
สามช่องอ่ะ สามช่อง
สี่ช่องเลยไหม
ไม่ได้ครับเพราะไม่ใช่คนครับ
รวมคอด้วย
ทำสี่เหลี่ยมบอกให้ทำสี่เหลี่ยมทำสี่เหลี่ยมทำสี่เหลี่ยม
ครูรวมคอไว้ด้วยเลยเนี่ย
ทำสี่เหลี่ยมนี่สามช่อง โอเคพอได้สามช่องสามช่องยังออโต้ได้สามช่องยัง
สี่ช่องแล้ว
ทำใหญ่นี้หน่อยทำใหญ่นี่หน่อย ลบทำใหญ่กว่านี้หน่อย
ทำได้แค่นี้อ่ะครู
เดี๋ยวครู
อันนั้นมันใหญ่เกินไปไหม
มันใจ เดี๋ยวมันจะเขียนตาหูจมูกปากยาก เอาลบแล้วลบก่อน
ตาหูจมูกปาก
เราจะรีบไปแล้วจะรีบไปเดี๋ยวต้องวาดตาหูจมูกปากยากอีกแป๊บหนึ่งกระปั่นอย่าเพิ่งวาด กระปั่นใส่ด้านข้างเลย ด้านข้างคืออะไรใส่แล้วหยุดก่อนนะอย่าอธิบาย ใหญ่ใหญ่ไปใหญ่ไป <laughs> อันนี้แกล้งกันรู้ป่ะเนี่ยออโต้
ผมไม่ได้แกล้งนะครู เอาก็ครูบอกให้ใหญ่
เนี่ยเริ่มหน้าคนต้องเริ่มจากสามช่องโอเคไหม เริ่มหน้าคนต้องเริ่มจากอะไร
งั้นวันนี้สรุปเลย
เริ่มหน้าคนต้องเริ่มจากอะไร
เริ่มมาควรต้องเริ่มจาก
สามช่องใช่ไหม พอสามช่องเสร็จใส่ช่องด้านข้างริมเท่ากันใส่ช่องด้านข้างแล้ว ทำไมช่องด้านข้างเนี่ยเห็นไหมดูนี่ดูตา กับหูมันห่างกันไหมมันเป็นช่องให้ตากับหูห่างกันใช่ไหมดูออโต้ดู ออโต้มันนี้ เนี่ยเห็นไหมมันห่างกันไหมมันห่างกันใช่ไหมช่องนี้มันห่างกันแต่ว่ามันหน้าตรงไงมันก็เลยแบนแต่จริงๆมันกว้างมากเพราะหน้าตรงก็เลยเล็กช่องข้างๆช่องระหว่างตากับหู ช่องข้างๆนะช่องระหว่างตากับหูได้ยังกระปัน ช่องข้างๆช่องข้างๆเอาพอ แค่นี้พอแค่นี้พอพอ
พอทำไมครู
เอาต่อไป
มีไม้บรรทัดอยู่ไหม
ช่องด้านข้างคือเอาไว้ห่างกับอะไร ตากับอะไร
หู ก็มันเอาไม้บรรทัดมา
ช่องด้านข้างเอาไว้ห่างกับอะไรหูกับอะไร
ก็ไม่มัน
หูกับอะไร
หูกับตา
โอเค <laughs> อย่าบอกตากับหูอย่าลอกกันไงโอเคเข้าใจนะช่องด้านข้าง เริ่มหน้าคนต้องเริ่มกี่ช่อง หนึ่งอ่ะหนึ่ง สามช่องใช่ไหม อะไรถึงอะไรฮะอะไรถึงอะไร หน้าผากถึงอะไรเนี่ยกระปันดู
แล้วก็ถึงคิ้ว
คิ้วถึงอะไร
ถึงจมูก
จมูกถึงอะไร
ถึงคาง
จำได้แล้วนะอย่าครูถามอีก มา ลบดิ เอาไม่ ทำให้มันสวยๆหน่อย เดี๋ยวครูไม่ลบดีกว่า มันเป็นงานเรา ทำให้เส้นมันสวยๆหน่อยกำปัน
แล้วครูจะลบทำไม
ครูช่วยกำปั่นนะออโต้
ครู เอาดินสอผมไปอันนี้
<laughs> ออโต้เลย โอเค
ทำไมอะครู
เฮ้ยมันยากนะเนี่ยอันเนี้ยตั้งใจหน่อย พอได้ช่องคิ้วห่างจากคิ้วจากหูแล้วใช่ไหม ได้แล้วใช่ไหม เฮ้ยลบลบลบให้มันเป็นเส้นเดี่ยวออโต้แล้ว ต่อไปอย่าพึ่งอย่าแบบฝึกครูเสีย ต่อไปกระปัน ทำให้ช่องด้านกลางอ่ะเป็น3ช่องขั้นที่3ทำให้ช่องตรงกลางเป็น3ช่องเท่าๆกัน วิเคราะห์ด้วยเบาๆเบาๆเบาๆเอาเล็กเล็กเล็กกว่านี้นี่ประมาณ โอเค ประมาณ
ของผมต้องบิ๊กเบิ้มอย่างเดียว
ลากเข้าหากัน หนึ่ง ต้องทำให้ช่องกี่ช่องต้องทำกี่ช่องหนึ่ง
7
3ช่อง หน้าผากถึงคิ้วคิ้วถึงจมูกจมูกถึงคางใช่ไหม รู้แล้วนะว่าเส้นไหนคือจมูกเส้นไหนคือคางโอเคไหมกระปันออโต้นี่นะครูขีดไว้ให้นะ นี่นะ แล้วก็ ขั้นที่สองมาทำเส้นอะไรด้าน
ด้านข้าง
ความห่างของอะไร
จมูกกับคิ้ว
เอ้ยไม่ใช่คิ้วกับคิ้วถึงคิ้วกับหู
ตา จมูก หู ต้องยาวไกล
นี่นะความนี่นะครูเขียนความห่าง คิ้ว กับหู
จมูก
ความห่างคิ้วกับอะไร
จมูก
คิ้วกับอะไร
หู
คิ้วกับหูพอได้
คิ้วกับจมูก
ความห่างพอสองแล้วได้ความห่างคิ้วกับหูแล้วสามคืออะไรทำสามช่องโอเคไหม
แสดงว่าตาก็ต้องอยู่ตรงนี้
ใช่ไหม ครูเคยบอกว่าไงตาหนึ่งความห่างของตาต้องเท่ากันใช่ไหม ถ้าเกิดเราทำช่องไม่เท่ากันความห่างก็ไม่เท่ากันใช่ไหม เนี่ยตาช่องไม่เท่ากันช่องนี้ลบทำให้ห่างเท่ากัน ได้ยัง พอเราได้ความห่างเนี่ยตาไม่เท่ากันเนี่ยความห่าง ของตาไม่เท่ากัน
เอาไปไหน
เอา คราวนี้พอเราได้ช่องสามแล้วเราก็รู้ความห่างของตาแล้วใช่ไหมนี่ใช่ไหมนี่กระปั่นดูความห่างของตาคือตาหนึ่ง แล้วพอช่องกลางความห่างของตาก็เท่ากับจมูกใช่ไหม
แสดงว่าไอ้ตรงนี้ก็คือจมูกแล้วอันนี้ก็คือตา
แล้ว เห็นไหมพอเราได้โครงสร้างนี้ปุ๊บเราได้ง่ายเลย
แล้วอันนี้ก็คือหู แล้วตรงนี้ก็คือปาก
ปากคือครึ่งหนึ่งของช่องที่สาม ปากนี่นะอย่าครูเขียนปากคือช่องครึ่งหนึ่งของช่องที่สาม ปาก
อันนี้คือจมูกแล้วอันนี้คือปาก
อยู่ ช่อง หนึ่ง ปากคือครึ่งหนึ่งปากคือครึ่งหนึ่งปากอยู่ครึ่งหนึ่งครูเขียนผิดปากอยู่ ครึ่งหนึ่ง
เขาอ่านอะไร
ของ ช่องที่สามโอเคนะรู้ใช่ไหมปากอยู่ตรงไหน ปากอยู่ตรงไหน ครึ่งหนึ่งของช่องที่สาม
สาม
นี่นะมาดูนะหนึ่งคือคณะผากกับคิ้วสองคือ คิ้วกับจมูกสามคือช่องจมูกกับคางโอเคไหม
อ๋อแสดงว่าตาก็อยู่ตรงนี้ใช่ไหมโหแล้วอันนี้คือจมูกแล้วอันนี้คือปาก
โอเค ใช่ครับคือช่องคือครึ่งหนึ่งของช่องที่สามใช่ไหม
แล้วอันนี้ก็คือหู
โหอยู่คิ้วนี่ไงเส้นคิ้วคิ้วหู นี่ดูหู หูอยู่
ตรงกับเส้นคิ้ว
เส้นคิ้วกับจมูก เดี๋ยวครูจะถาม หูอยู่ เส้น
คิ้ว
คิ้ว กับ จมูก โอเครู้สูตรแล้วใช่ไหมหู พร้อมย่างพร้อมว่าย่างเด็กๆอ่ะเดี๋ยวครูทวนอ่ะทวนใหม่กัน มานี่มานี่นี่ หนึ่งทำไงหนึ่ง
หนึ่งก็คือแบ่งช่อง
อันนี้สี่แล้วกัน นี่นะครูดักจันหนึ่งนี่ขั้นที่สองนี่ขั้นที่สามอันนี้ขั้นที่สี่อันนี้ขั้นที่ห้าคือทำหู โอเคหนึ่งทำอะไร
ช่องสามช่องสองทำเส้นด้านข้างสามทำเส้นตรงกลางสี่
เส้นตรงกลางต้องมีกี่ช่อง
ต้องมีสามช่อง
เดี๋ยวครูเขียนไว้ให้ หนึ่งสองสาม อันนี้ขั้นที่สองมีทำเพิ่มขึ้นมาสองช่องหนึ่งสองโอเคไหม นี่เขาเข้าใจใช่ไหม เข้าใจใช่ไหม เด็กๆเข้าใจใช่ไหมที่ครูเขียนตัวเลขให้อ่ะ เดี๋ยว
แต่หนูอ่านอะไรของคุณไม่ออก
เอานี้ท่องหนึ่งทำอะไรพูดพร้อมกัน
หนึ่งแบ่งช่องเป็นสามช่องสองใส่
เอ้ยพร้อมกันสองแบ่งช่องด้านข้างเพื่ออะไรเพื่ออะไรความห่างของอะไร
ทำหู
หูกับอะไร
หูกับตา
หูกับคิ้วใช่ไหมนี่เส้นคิ้วความห่างของนี่ตาแหละตาความห่างของตากับคิ้วหรือความห่างของตากับหูก็ได้หรือตากับคิ้วก็ได้โอเคไหมเอาใหม่เอาใหม่ หนึ่งทำสามช่องเพื่อแยกอะไรหน้าอะไรช่องแรกคืออะไร ช่องแรกคืออะไร
ช่องแรก
คือความห่างของอะไรช่องแรกอะ
ความห่าง ช่องแรกก็คือความห่างของ
หน้าผากกับคิ้ว
หน้าปาก
หน้าผาก
พอพานไม่ใช่เหรอ
ครูเขียนเร็วไงความห่างของหน้าผากกับคิ้วใช่ไหมหน้าผากกับคิ้ว คิ้วช่องสองคือคิ้วถึงอะไร
จมูก
คิ้วถึงจมูก
ช่องสาม
สามคือจมูกกับคาง
เสือ
หนึ่งทำสามช่องใช่ไหม หนึ่งทำสามช่องใช่ไหม สอง ทำช่องอะไรทำช่องอะไร
ทำช่วงด้านข้าง
เพื่อความห่างของอะไร
คิ้ว
คิ้วกับอะไร
ตา
กับหูเยี่ยมตีมือ ตีมือ
พูดถึงฝ่ามือได้ด้วย
สาม สาม สามทำอะไรต่อ
สามทำเส้นตรง
ช่องตรงกลางต้องทำไม แบ่งกี่ช่องช่องตรงกลางต้องแบ่งทำไมสามช่องเพื่อมาทำพวกสัดส่วนตาจมูกปากใช่ไหม พอแบ่งสามส่วนเสร็จ ปากจะอยู่ช่องไหน
บอกจะอยู่ช่องที่ ช่องสามตรงกลาง
แล้วดูนี่แล้วสิ้นสุดของปากคือตรงไหนรู้ไหม
ที่สุดของปาก
ริมฝีปากจะตรงกับตาดำเอาปานดูตาดำตาดำนี่จะตรงกับตาดำเราก็รู้แล้วความยาวของปากแล้วใช่ไหมมันจะตรงกับตาดำโอเคไหม จะตรงกับตาดำโอเคไหม เรารู้ความยาวใช่ไหมเราต้องวาดตาก่อนแล้วค่อยมาจมูกจมูกแล้วค่อยมาปากโอเค
เอาแล้วเส้นด้านข้าง
อะไรครับ
เส้นตรง
เส้นด้านข้างนี่ไง
เส้นใต้ตา
เส้นใต้ตาครูยังไม่ได้แรงเงาไงครูยังไม่ได้แรงเงา
เดี๋ยวครูจะใส่
แต่ครูต้องทำตาทำจมูกนี่นะทำตาก่อนทำจมูกทำปากโอเคไหมเข้าใจใช่ไหม
แล้วก็หูคันที่สี่
วาดตาหนึ่งนะครูเขียนแล้ว
โอเคไม่ไหวแล้วผมไปแล้ว
วาด จมูกโอเควาดเลย วาด ปากโอเค เดี๋ยวครูเขียนลูกศรนะ จะเข้าใจกันไหมเนี่ย โอเคเดี๋ยวครูทวน โอเคสามส่วนเสร็จแล้ว อันนี้ให้ลองทำก่อนเดี๋ยวจะสรุปกันโอเคอย่ามาดูกัน เดี๋ยวครูจะให้ฝังชิปเข้าไปในหัวเลย โอเคครับแบบฝึกผมวันนี้ฮะสัดส่วนคน
เป็นชิปเลยเหรอครู เซเว่นบอกว่า มึงทำของกูฮะ
อย่าลืมเฮ้ยเอาตาหูจมูกปากขึ้นมาดูดิ ลืมสูตรยัง เอ้ยคิดเองเดี๋ยวครูจะดูดิจำได้แม่นหรือเปล่า โอเคครับอย่ามาดูงานเด็กๆกันครับ เอาไปครับได้ตาแล้วได้ตาแล้ว
ก็
เพราะช่องทำกันไปแล้วอันนี้คือให้ลอง sample ดูก่อนเดี๋ยวต้องสรุปทำอีกรูปนึงนะ
อ้าวมีแกล้งหนูเหรอ
อันนี้ทำไม่ต้องสวยก็ได้เดี๋ยว งานต่อไปต้องทำให้เป๊ะนะ โอเคโอเค เอา เดี๋ยวมาดูงานเด็กขอบคุณพี่ซีใหญ่เรียผมก็
ขอบคุณมาก
ไม่ได้หวัดดีอะไรกันเลยก็มาถึงก็ ลุยงานกันเลย คีย์มันคืออะไรครับ คุณพ่อครับ
อินเทอร์เน็ต 3BB
3BB ลองไปถามซุ้มนะครับ หรือถามซุ้มโทรศัพท์ก็ได้
ทั้งหวานมันจะอยู่
อ๋อแล้วครับไม่รู้เหมือนกันครับคุณพ่อ แล้วเอาครูทิ้งแบบฝึกไว้นี่นะ
ทิ้งไปเลย
ไม่ใช่ต้องไม่จำสูตรไม่ได้จะได้ว่าได้ไง
แสดงว่าหน้าคนเป็น
ว่านะคุณเป็นมนุษย์ต่างดาว
สู้ๆเด็กๆได้รู้สูตรกันแล้วเดี๋ยวครูจะทวนเดี๋ยวคุณแม่เดี๋ยวจะท่องให้เขาฝังชิปเข้าไปในหัวเลย
เฮ้ยทำไมตาขนตาดก
โอเค อย่ามาดูงานเด็กๆกันครับอันนี้เขาลองทำกันนะแบบ
สวย
ทำด้วยความเข้าใจอะคุณพ่อไปด้วย เฮ้ยตรงกลางมันเป็นจมูกไม่ใช่เหรอมันต้องขาวไม่ใช่เหรอกำปัน อ๋ออย่าเป็นสูตรผมเองใช่ไหม โอเคอย่ามาดูงานเด็กผมเลิกอัดกันนะ
แต่งตาครับปั่นตาหวานครับ ไป เกือบได้แล้วเกือบได้แล้ว
โอ้ครูตอนนี้รับไม่
อันนี้ประกอบนี่เด็กๆดู เนี่ยเห็นไหมเราจะไม่ขีดเป็นหน้าอย่างนี้เราจะแรงเงาตึ๊กตึ๊กตึ๊กเนี่ยเหมือนเราทำเส้นเนี้ยค่อยๆต่อไป นะมันจะเป็นธรรมชาติค่อยๆนิดๆเนี่ยนะทีๆดีๆเนี่ยเห็นไหมเนี่ยได้ไหมเนี่ยกระปัน
จะ ขึ้นมาก็จะเป็นหน้า ปั่นยาวไปเส้น
ตึ๊ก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 ไป
อะไรอ่ะ แต่ดูไปก็เหมือนหน้าเรานะ
โอ้แต่หูโตนี่ แหลมจังมันหูพี่กำปั่นเลย
คราวนี้รู้สูตรทำโครงหน้าแล้วนะเดี๋ยวครูเขียนนี้ไว้ โครงหน้า
กำปั่นเหมือนหน้าเด็ก
ต่อ
แต่โต้น่ะเหมือนหน้านี่เลยเหมือนหน้าเป็นหลวงพระหลวงพ่อ
โอเ
ดูไปดูนะมันเหมือนหน้าผมมากเลยอ่ะ
หลวงพ่ออะไรครับ
หลง
คไปต่อไปเด็กๆ
หลวงพ่ออะไร เนี่ยอ่านเด็กตาเนี่ย
ไม่เติมคอไม่เติมคอยังไม่เติมคอเดี๋ยวไปลบออกลบออก
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเรามาเติมผมเติมอะไรต่อ
นี่ เอานี่ผมดูนะ
หน้ามันไม่กลม
เอาใครไม่ตั้งใจผมป้าไม่ให้ตีแบตนะ เนี่ยป้าซื้อลูกแบตมาให้แล้วเนี่ยเห็นป้าปัน
ไม่เติมเติมโครงหน้าต่อไปนี้ต่อนี้ ต่อไปนี้ต่อไปนี้ต่อ
ไอ้เหม่ง
ค่อยๆสะกิดไปเป็นโครงหน้าครับผม
ฉันชื่อเหม่ง
เอาเร็วเร็วเร็ว
คุณรู้จัก This is a เหม่งไหม
เอามานี่ เด็กๆสุดท้ายละ เอาหยุดหยุดเดี๋ยวกลับไปฝึกบ้าน มานี่มาท่องสูตรก่อนพอพอพอก่อนหรืออยากวาด พอเดี๋ยวกลับไปวาดบ้าน
เพราะ
ผมนี
ขอดูลูกแบด่
ขยี้เลย เราวาดผมเป็นโครงล่างแล้วเราก็ขยี้ให้เข้มเลย
ดูลูกแบตหน่อย
ตั้งใจก่อน
ขยี้เข้มอย่างนี้เลย ผมต้องเข้มที่สุดขยี้เลยนะกระปั่นถ้าเกิดอยากวาดผมอะขยี้อย่างเดียวเลยขยี้ให้เข้มที่สุดเลยโอเคไหมมานี่เอามาท่องก่อน
แล้วเราต้องวาดหมุมใหม่ไหม
อะไรนะ
เราต้องน้ำหมุมใหม่
เอาพอแค่นี้ เอามานี่มาท่องก่อนหยุดหยุด
ไม่กัตติกอง
หยุดก่อนหยุดก่อน เอาเลยจะปล่อยกลับบ้านแล้ว ทำทุกอย่างได้แล้วแต่ยังไม่สวยอยู่ที่เราไปฝึก ดูหนึ่งทำอะไรเด็กๆ
หนึ่งทำช่องสามช่อง
ตรงสามช่อง
ช่องแรกคืออะไร
ช่องแรกคือ
ลองแรกคือ
หน้า
หน้า
หน้าผากกับคิ้ว
โต้ โต้ โนไฟปะ
สอง
สอ
สอ
ง
ง
ช่องอะไร
ช่องที่สองตรงกับ
ตรงที่สอง ตรงกับ
คิ้ว
คิ้วกับอะไรถึงอะไร
คิ้วกับจมูก
ถึงจมูกใช่ไหมช่องที่สามจมูกถึงอะไร
จมูกถึ
โอ้ถึ
งจมูกถึง
ถึงอะไร
จมูกถึงข้าง
พอขั้นที่หนึ่งทำสามช่องใช่ไหม ขั้นที่สองทำช่องอะไรต่อ
ช่องข้าง
ช่องข้างกี่ช่อง
สอง
สองช่อง คือความห่างของอะไร
ความห่างของหู
หูกับคิ้วกับตาใช่ไหม
กับคิ้วและตา
รู้แล้วนะพอได้ช่องความห่างของหูแล้ว สามทำอะไรขั้นที่สามทำอะไร ทำอีกกี่ช่องฮะ เด็กๆสามทำอะไร
สามทำอีกสามช่อง
เพื่อว่าใส่อะไรจะได้ใส่อะไร
จะได้ใส่
เพื่อไหลตาหูจมูกปาก
ตาหูจมูกปาก
คาง
แล้วปากอะอยู่ช่องที่เท่าไหร่
ปากอยู่ช่องที่สามครึ่ง
สามครึ่งแล้วสุดปากตรงกับอะไรเด็กๆ
สุดปากตรงกับ
เนี่ยตรง
ตาดำน่ะ
ตรงกับตาดำตีมือกัน
นี
อย่าลืม่นะตีมือเอาตีมือออโต้
จะได้รวม
โอเคครับคุณพ่อครับ
ตาป่ะเนี่ยแบบฝึกหัดตา
แบบนี่ไงเจอแล้วแบบฝึกหัดตาเนี่ยเอาให้คุณพ่อไปเย็บเลยนะได้วาดหน้าคน แล้ว จมูกอะตรงกับนี่ใช่ไหมช่องจมูกอยู่ช่องที่สามใช่ไหมเด็กๆจมูกอยู่ช่องไหน
จมูกอยู่ช่องที่สาม
อยู่ช่องที่สามของขั้นที่สามใช่ไหม แล้วตาอยู่ช่องที่เท่าไหร่
ตาอยู่ช่องที่สอง
ช่องที่สอง
ห้องหนึ่ง
ช่องหนึ่งกับสองนี่นะครูเขียนให้หมดแล้วนะจมูกอยู่ช่องที่เท่าไหร่ ออโต้จมูกอยู่ช่องที่เท่าไหร่
จมูกอยู่ช่องที่1 2 3
จมูกอยู่ช่องที่สองนี่นะครูเขียนให้แล้วนะ เนี่ยวงใหญ่ๆอ่ะคือขั้นใหญ่ทำทีละขั้นใหญ่คุณพ่อครับ คุณพ่อครับ วงใหญ่ๆนี่ดอกจานคือขั้นตอนใหญ่ๆนะครับที่ต้องทำตามนะครับ เนี่ยครูวงช่องใหญ่ๆไว้นะ แล้วหู ตรงกับอะไรหูบนตรงกับอะไรเนี่ยหูตรงบนกับเส้นไหน
ตรงกับ
แล้วหูล่างตรงกับเส้นอะไร
แรงเงาเหรอแบบ
เส้นอะไร
เป็นจมูก
จมูกเอาใหม่อีกทีหนึ่งอีกทีเดียวจะปล่อยกลับเลย
ตากับ
หนึ่งทำกี่ช่อง
หนึ่งทั้งสามช่อง
สองช่องสามช่อง
เพื่อเว้นอะไร
เพื่อเป็นตาหูจมูกคิ้วปาก
เพื่อเว้นจอหูจมูก
นี่ใช่ไหมช่อง หน้าผากจมูกคางใช่ไหม แล้วพอได้สามช่องแล้วเว้นอะไรต่อสองขั้นที่สอง
ข้อที่สอ
สนใจครูก่อนดีค่อยว่า
เว้นสองช่อง
งขีดเส้นตรงค่ะ
เว้นข้างสอง
เพื่อเว้นอะไร
เพื่อเว้นตาหูจม
หู
คูวามห่างของตากับหูใช่ไหม
ก
ใช่
ขั้นที่สามทำอะไร
ที่สามเติม ช่องสามช่อง
ตรงกลาง
เพื่อใส่ตาหูจมูกปากใช่ไหม
ใช่
ตาอยู่ช่องไหน ช่องไหนของขั้นที่สาม ตาอยู่ช่องไหน
ช่องที
ช่อ่งที่หนึ่งกับสอง
หนึ่งกับสอง
จมูกอยู่ช่องที่เท่าไหร่
จมูกอยู่ที่
สอ ง
สอง
นี่นะแล้วดูขั้นที่หนึ่งเนี่ยนะว่าเส้นไหนอะสุดของจมูกสุดของคิ้วสุดของตาโอเคไหมแล้วปากล่ะปากอยู่ช่องที่เท่าไหร่
มาอยู่ช่องที่สามครึ่ง
สามครึ่งสามแล้วก็อยู่ครึ่งหนึ่งของปากใช่ไหมช่องที่สามแล้วสุดปากอยู่ตรงไหน
ตา
อยู่ตรงตาตาอะไร
ตาดำ
โอ้ตีมือ โอ้ยาวที่สอจิ้มหูทะลุเลยนะแล้วหู ตรงกับอะไร หูตรงกับอะไรหูบน
หูตรง
ผมอย่างนี้เหรอ
กับตาหูล่างตรงกับ
หูผมแม่
แม่นุชต้องหักต้องหัก
จมูก
ตรงกับคิ้วตรงกับคิ้วโอเคไหม
ต้องหักโหนก แม่นุชแล้วหักอย่างนี้
โอเค
คิ้วกับตามันก็เหมือนกัน
เ
วาดรูปแกล้งแม่
อาวาดให้เสร็จ จบการสอนแล้วคุณพ่อครับ เอาวาดให้เสร็จวาดให้เสร็จเอาพอแล้ว
เรื่องครู
มันจะไม่เป็นหน้าเลยผมมันก็ต้องเลยหัว
ใส่ไปเละเทะแต่รู้สัดส่วนกันแล้วเด็กๆวันนี้เรียนสัดส่วนคนแล้วก็
เด็ก
วาดตาหูจมูกปากให้เขาไปฝึกที่บ้านวาดให้สวยกันเลยครับโอเคครับ อันนี้
ตรงนี้ต้องดำตรงนี้ก็ต้องดำ
เป็นหน้าใครเนี่ยหน้าเหมือนใครเนี่ย
น้ำแม่
<laughs> นี่ก็ปั่นดู ลบตรงนี้ออกได้ไหมลบตรงนี้ออกลบออกก่อน
ไม่ได้
เอาก่อนครูจะทำตัวให้
เดี๋ยวครู
ก็คนเราผมจะไปทางเดียวกันหมดเส้นผมอ่ะมันจะไม่ไปซ้ายขวาอย่างนั้น
แต่ของหนูซ้ายขวา
ไม่ซ้ายขวา
ซ้ายขวา
ดูให้มันดิมันก็
ลบนี่เลยลบช่วงนี้ อ่ะกระปันขยี้ผมเนี่ยครูทำเส้นขยี้ให้เข้มปีเลยขยี้ไปห้ามเข้าข้างในขยี้ไปเร็วจะได้เป็นผมแล้ว เดี๋ยวครูแกล้งนี้ให้ก่อน
กูดูนี่มหากาพย์
จะได้เอาไปให้คุณแม่คุณพ่อ
อะไรของโต้ทำไมผมมันโตกว่าหัวเรา มันเลยหูได้ไงผมอ่ะผมมันต้องลง
นี่
ดูธรรมชาติคนดิผมมันต้องลงมา
พวกผมเอาไว้ข้างหลัง
ขยี้อย่างนี้ ตัวเราจะทำแค่นี้พอโอเคไหม มันจะได้ดูเป็นธรรมชาติ เอาไป หรือยังไงเดี๋ยวเอายางลบมาลบเส้น โอเค
น้ำหนักขั้นสุดครับ
ไป ขยี้ให้ขยี้ให้เป็นทางเดียวกันเลย ขยี้เข้มปีเลย ไอ้ครูช่วย
ครูแล้วของผม
เออเดี๋ยวครูช่วย ไหนมาดู
วันหน้าปั่นเลย
เอาสีดำใส่ได้ป่ะ
เอาขยี้ไป
มันจะได้ดำดำ
ไปยี่ไปยี่ สุดจัด
สนุกกันใหญ่แล้ว โอเค อย่าเขาวาดมากๆ อย่าก็เก่งครับ โอเคครับ วันนี้ได้ โครงสร้างอะไรก็พอแล้วครับขอบคุณพี่ซีหยาบุรีครับ ขอจบการสอน กับสวดหน้าคนวันนี้ เด็กๆชูสองนิ้วกับครูหน่อย เด็กๆมองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อย เขาโทษกันบัดโอเค เดี๋ยวครูขอถ่ายสุดท้าย
ตอนนี้กำลังสร้าง อย่ามองข้ามฉันนะ หากเจอใครที่ดีกว่า สัญญา ได้ไหมจะอยู่ด้วยกัน ถึงมันจะ